สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เราอิ๋วเองนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยที่มาพูดให้ทุกคน เป็นคลิปวิดีโอแรกที่เป็นคลิปวิดีโอพูดนะคะ ก็ อย่างที่ ทราบกันอยู่ตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวลิปสติกแล้วก็สวอชสีลิปออกใหม่ของ In2it นั่นเองนะคะ เป็นลิปจิ้มจุ่ม อันใหม่ของเขาเลยที่ออกมา 5 เฉดสีนะคะ นั่นก็คือ In2IT Liquid Matte นั่นเอง วันนี้เราได้มาทั้งหมด 5 สีเลยได้มาลองเล่นนะคะ ค่ะ ไอ้เจ้าตัว Liquid Matte ของ In2it อันนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาได้เคลมมาว่ามันสีใหม่ด้วยแซ่บกว่าเดิมด้วยเนื้อดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ไม่แห้งไม่ตกร่องไม่เป็นคราบนะคะ มันเหมาะกับคนที่ อยากทาลิป matte อะแต่ว่าแบบปากมันแห้งนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า มันจะสมคำเคลมของเขาจริงๆหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ก็มาเริ่มกันที่สีเบอร์1นะคะ อันนี้ชื่อสี VM01 Level นะคะ จะมาเริ่มทากันเลย จะดูว่ามันออกมาเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้ applicator ของเขาจะเป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลาทา มันทาง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มลองทากันเลย อันนี้นะคะก็ เป็น finish look ที่ได้จะเป็นสีแบบน้ำตาลแบบน้ำตาลไปเลยอะค่ะ พอทาแล้วมันจะรู้สึกว่าหน้ามันดูสว่างขึ้นเห็นปะแล้วมันทำให้ฟันดูขาวขึ้นด้วยอะเห็นปะ ต่อกันที่สีเบอร์2เลยนะคะ อันนี้ไปลบปากมาแล้ว แล้วก็ทาลิปมันแล้วเรียบร้อยนะคะ สีเบอร์2อันนี้ถ้าดูจากไอตัวขวดของมันนะคะ มันจะสีออกแบบชมพูชมพูนมนมหน่อยเห็นปะ มันจะชมพูนมนมเนาะก็เดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าทามันจะออกมาเป็นสียังไงนะคะ เริ่มเรามาทากันเลย ทาสีเบอร์2เห็นป่ะพอทาออกมา มันแบบโอเคอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบสีแบบนมมากอ่ะมันสามารถทาเป็นแบบ everyday look ได้เลยนะเนี่ยมันแบบ เฮ้ยโอเคอ่ะคืออย่างเงี้ยหน้าก็จะดูหวานไปเลยสำหรับใครที่ เป็นสายหวานเงี้ยสีเบอร์2เนี้ยเราแนะนำเลยนะว่ามันแบบ มันโอเคมากอ่ะสามารถทาไปงานแต่งตอนกลางวันงาน ไปช้อปปิ้งไปเดทไปอะไรได้เลยทำให้หน้ามันดูหวานขึ้นมาเลยเห็นปะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาที่สีเบอร์3กันต่อเลยนะคะ
ดูแบบคุณหนูมากเลยอะ
อันนี้ถ้าดูจากแท่งนะคะ มันจะเป็นสีชมพูแบบสะท้อนแสงหน่อยอ่ะ อันนี้สีเบอร์3นะคะ ชื่อว่าสีเลวิชนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทาแล้วจะรอดไหมสำหรับสาวผิว2สีนะคะ เพราะว่าสีมันแบบดูสะท้อนแสงมากเลยอ่ะ ลอยมากเป็นสีที่แบบเหมาะปาร์ตี้มากค่ะเป็นสีชมพูที่แบบ ชมพู
ลอยมากค่ะเป็นสีที่แบบ
ชมพู ไม่รู้จะชมพูไปไหน
พอทาปุ๊บ
หน้าฉันดูแบบ ปากสีหนึ่งหน้าสีหนึ่งเลยอะคือลอยมากๆคือไม่สำหรับเรานะเราว่าสีเนี้ยเราไม่ชอบที่สุดแหละคือไม่โอเคเพราะว่ามันอาจจะสะท้อนแสงเกินไปแล้วเราไม่ชอบสีแบบสะท้อนแสงแต่ว่ามันเหมาะมากสำหรับใครที่ ชอบไปงาน ปาร์ตี้หรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยชอบสีแดงๆสีเนี้ยก็เป็นสีหนึ่งที่ทำให้ทาแล้วหน้าสว่างขึ้นนะควันดูขาวขึ้นด้วย เห็นปะควันดูขาวขึ้นมาเลยนี่ว่าถือว่า ก็ได้อยู่นะสำหรับใครที่ชอบสีแบบนีออนนีออนนิดนึงสีเนี้ยตอบโจทย์นะคะ มากันที่สีเบอร์ 4 นะคะ VM04 Legal นะคะอันนี้นะคะเป็นสีที่ดูอย่างเงี้ยมันจะออกชมพูม่วงๆนะคะเห็นปะ มันจะออกสีชมพูม่วงๆเลือดหมูเลือดหมูนิดนึงนะคะลองทากันดูว่าไอ้สีเนี้ยทาออกมาแล้วจะออกมาเป็น ลุคไหนนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เสร็จแล้วสำหรับสีนี้นะคะอันนี้ทาออกมาแบบเปลี่ยนลุคเลยนะคะจากสาวหวานเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาตอนนี้กลายเป็นแบบ สาวเปรี้ยวซ่ามาเลยทีเดียวแต่ว่าดูแบบดูไฮโซเลยอะพอทาสีเนี้ยทุกอย่างดู ปังมากต่อไปนะคะก็เป็นสีสุดท้ายแล้วนะคะนั่นคือสีเบอร์
จริงๆค่ะ
5 อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับสีเบอร์ 1 นิดนึงอันนี้เบอร์ 5 นะคะ อันนี้เบอร์ 1 อันนี้นะคะอันเนี้ยสีเบอร์
เห็นปะ
5อันเนี้ยสีเบอร์ 1 เห็นปะ ว่าสีอะมันจะใกล้ๆกันแต่ว่าสีเบอร์ 5 มันจะมีความแบบเป็นสีชมพูชมพูพีชพีชมากกว่าสีเบอร์ 1 มันจะเป็นสีแบบ
ทาเบอร์5 เลยดีกว่านะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนบอกว่าเราชอบสีนี้มากเลยหลังจากการที่ได้ลองใช้มาหลายวันชอบมาก
น้ำตาลมากกว่าเนี่ย ปาว่าสีเนี้ยเหมือนพอทาออกมาแล้วอ่ะมันจะออกเป็นเหมือนแบบชมพู ไม่ใช่น้ำตาลน้ำตาลส้มๆพีชพีชนิดนึงนะคะ มันเป็นสีน้ำตาลที่ทาได้ทั้ง ผู้ หญิงผิวแทนแล้วก็ผู้หญิงผิวขาวทาได้หมดเลยนะคะเพราะว่า มันทาแล้วหน้ามันแบบเห็นปะมันไม่ลอยแต่หน้ามันจะดูสว่างขึ้นนะคะสำหรับใครที่จะแต่งตาแบบหนักๆไปแล้วนะคะกับการรีวิวและก็ swatch สีของ
สายฝออะไรเงี้ยทาสีเนี้ยไปอ่ะมันไม่ป่วยชัวร์
In2IT Liquid Matte นะคะ5เฉดสีใหม่คือสำหรับที่ได้ลองใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าสีอันนี้นะคะมันติดทนมากจริงๆสัมผัสแรกของ การที่ทาไปอะค่ะมัน มันเป็นเนื้อแบบลื่นๆนะคะมัน ไม่แบบโอ้โหแห้งผากจนเกินไปคือเนื้อมันจะแบบว่าลื่นกำลังดีพอทาไปมันทำให้ทาง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้คือเราแนะนำว่า พอเปิดมาใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะให้แบบเอาสีออกไปนิดนึงอ่ะไม่งั้นมันจะเหมือนออกมาเยอะเกินไปแล้วพอไปทามันจะเลอะง่ายนะคะก็ลองใช้กันดูนะคะแล้วก็ ไอ้เรื่องของความติดทนน่ะคือเราใช้แบบตอนเช้าใช่ไหมพอ ตอนเย็นน่ะมันก็ยังอยู่นะแต่ว่ามันก็จะหลุดตามแบบเพราะว่าเป็นคนกินเยอะมันก็จะหลุดบ่อยอะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ออกไปซะหมดคือความเป็นสีละเลื่อนละเลื่อยอย่างเงี้ยมัน ก็จะยังอยู่บนปากนะคะก็สำหรับใครที่ ต้องการลิปแมทที่มันไม่แห้งจนเกินไปนะคะก็ลองไปหาดูนะคะ In2it อันนี้ราคาไม่แพงด้วยรู้สึกเหมือน จะอยู่ที่199 บาทต่อแท่งนะคะมันก็ราคาแบบ โอเคอะราคาจับต้องได้แล้วก็ ใช้งานได้แบบ เนี่ยได้เยอะมากอะในปริมาณ5กรัมแค่199 บาทเท่านั้นคือแบบ โอเคเลยนะคะเดี๋ยวก็ ใครที่สนใจก็ลองไปดูในเว็บของ In2it หรือว่า Instagram IN2ITthailand นะคะแล้วก็ตามพวก drugstore ทั่วไปก็น่าจะมีขายนะคะ Eve and Boy Watsons อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีขายเหมือนกันนะคะก็ลองไปหาซื้อดูได้สำหรับวันนี้นะคะก็ ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ